นะคะนุชก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มากินข้าวแกงที่กินข้าวแกงที่นี่ทีไรก็จะรู้สึกเหมือนกินข้าวอยู่บ้านรสมือแม่นะคะนู่นเลยข้าวแกงขึ้นชื่อไร่ขิงนะคะ ไปค่ะ กินข้าวแกงกันยามเช้า
ขึ้นชื่อข้าวแกงไร่ขิงหนึ่งข้าวแกงเจ้าดังเจ้าอร่อยแห่งซอยวัดไร่ขิง มีเมนูอาหารหลากหลายเยอะแยะมากมาย เป็นรสชาติฝีมือแม่ ฝีมือป้า มีผักน้ำพริกฟรีด้วย นี่ตักได้ไม่อั้นนะคะ แต่ว่าตักแต่พอทานนะ น้ำพริกของที่นี่อร่อยมาก น้ำปลาพริกก็คือเด็ดมากไป ไปลุยกันนี่วันนี้หญิงนุชก็หิวมากจัดไปเลยค่ะหนักๆนะคะ มีเมนูที่แม่เขาแนะนำด้วย แล้วก็มากินกันดีกว่าหิวแล้วหิวแล้ว
น่ากินมาก เมนูอะไรไม่รู้ เป็นหมูนึ่งแล้วแบบไข่แดงเออน่ากิน
เป็นร้านข้าวแกงที่มานั่งกินข้าว แล้วก็รู้สึกว่าได้กินข้าวฝีมือของแม่ตัวเอง อร่อยเหมือนแม่ทำเลย ให้เยอะ แล้วก็แม่ๆที่นี่ก็น่ารักทุกคนเลยอืมอร่อยมากเลย หญิงนุชแนะนำเลยค่ะข้าวแกงขึ้นชื่อข้าวแกงไร่ขิง ซอยวัดไร่ขิงเพื่อนๆต้องมาลองกันนะ เมนูนี้จะเป็นหมูนึ่งนะคะ แล้วก็มีไข่แดง ข้างบนเนาะอุ้ยราดน้ำปลาพริกก็คือแบบ อืมหอมอร่อยมากอย่างฟินอะอ้ามมื้อนี้ก็คือไม่อ้วนไม่กลัวกลัวไม่อ้วน พริกน้ำผักก็ให้ฟรีไปอีกแซ่บมาก หญิงนุชว่าเด็ด หญิงนุช confirm